พอไม่ได้ไกลมากรอบๆเลย เห็ดเผาะไม่มี เห็ดมีแต่เห็ดฟางเห็ดเผาะไม่ออกเลยปีนี้ เห็ดเผาะไม่มีใช่ปะ ผักหวาน อาหารทะเล ปลากระพงขาว ปลาทู หมึก160ปลาทูกุ้ง หมึก
นี่โล220ครับพี่ นี่ป่ะ240พอเลยครับ
ครับ
วันไหน นี่300เดี๋ยวดี
300หอย180
อะไรดีจ้าพี่ดูได้เลยได้จ้ะ ไม่ได้ลงไหมจ้า
นางโรม 25
ได้เลยได้จ้ามันมาเลยจ้า
เดินตลาดวันนี้ หมึก160ผัก25ไปหาปลาทูก่อน ปลาทูอันนี้ของแห้ง ของแห้ง น้ำจืด150 150
เอาอะไรไหมจ้าพี่จ๋า
เดี๋ยวกำลังชมอยู่จ้า เดี๋ยวเย็นๆจะมาส่งก่อน16 นาฬิกาเดี๋ยวไปดูปลาทูก่อนปลาทูนึ่ง อยู่โซนไหนครับปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้แล้วแต่
ปลาทูนึ่งอยู่ไหนเนี่ย หาปลาทูนึ่ง คนละที่เปล่าวะ ที่ส่งปลาทูนึ่งส่ง คนละล็อกเปล่าวะ นี่จะเป็นคนละล็อก คนละที่เปล่าวะ
อะไรดีครับ
โอ้ไปเขียวใบแดงเมื่อวานนี่ กัดเลย กินปากมากเลย เอาพริกสดพริกสด จานเท่าไหร่ครับพริกสด
10 บาท
เอาแดง เอาแดงอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง ตัวไหนก็ได้เลยครับ20ใช่ไหม เว้ย ไม่มีแบงค์ร้อยนะ อันนั้นไอ้นั่นขี้หนูใช่ไหม เหมือนกันใช่ป่ะ อ้าว อันนี้ขี้หนู ชี้ฟ้า
ไปตำยังคือพี่เผือไปไหน
หาปลาทูก่อน
ไปส่งแล้ว
ใครจะไปเจอปลาทูเนี่ย
เบ่ง
มะนาวโคตรถูกเลยตัว2 บาท ตลาดบางกะปิ
อะไรลูก ก็ได้ไม่ต้อง
วางแต่เช้าเลย ใช้คนละแผง
อะไรก็เรียกกันได้นะมาแล้ว
อย่าง25แล้วมาแล้ว ตำลึงนะครับใบมะระใบกระเจี๊ยบนะครับเลือกเลยแล้ว3 อย่าง 25 บาท
อ๋อปลาทู เอาตัวใหญ่นะ
ค่ะ
เข่งเท่าไหร่นะตัวใหญ่
นี่50
อ๋อเอาเข่งเดียว
เอาคนเดียวนะ
ครับ
ผมไม่รอเลยนะพี่
50ครับ
ชีไทยโลนึง
เอาเข่งเดียว
ผักชีไทย
ครับ ไม่มีส่ง
โอ้เรียบร้อยแล้วบัง
ได้ปลาทูแล้ว
จานี่ยัง
อันนี้ไปปลายแล้ว ฝนตกเมื่อคืนมั้งแฉะ โอ้หอมปลาร้า นี่ครับ